Fish แปลว่าอะไรคะอ่ะอ่านก่อน Fish แปลว่า Fish แปลว่าอะไรลูก
พริกป่า
Turtle แปลว่า พี่อะไร
ปี
หืมพี่อะไรคะ Turtle
ปีปีเจ้า
อ๋อ Monkey
มาจี้อิง
Lion
อ่านดูนักเรียน
อ่าเดี๋ยวมาอ่านให้ฟังอ่ะพี่ lion อะไร
อ้อนหวา
Lion
อ้อนอ้อน
สิง
จิงโจ้
Tiger
เกอหวา
อืม Dog Dog อะไรคะ Dog แปลว่าอะไร Dog นึกออกไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก Dog แปลว่า
นกดอกปีหนู
พี่นุกอ๋อพี่หมาใช่ไหม Cat ล่ะ
เก็บแมว
อืม Cat แมว มีอะไรอีกนะ
Eleven
Elephant พี่อะไร Elephant พี่อะไรคะอ่ะกินนมจุ๊บจุ๊บอ่ะพี่อะไรคะ Elephant ติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกไหม บอกมาม่าดิ
ลุกออก
Elephant แปลว่า
อันนักเรียน
อ่ะมาม่าจะอ่านให้นักเรียนเนี่ย Elephant แปลว่าอะไร ตอบมาม่าก่อน Elephant
ฟินฟินดัง
โอ้
เก่งมากเลย
เก่งมากเลย แล้วมี
อันนักเรียน
อ๋อ อ่านหนังสือ หนูอยากอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ หนูต้องอ่านทุกคืนเลย ใช่ไหม มีใครมั่งคะ มีใครมั่งบอกสิ
ป้าหมาหนังบาเบ
เปเปอร์
บา
โอ
บู
้ bye บ๊ายบายสิบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย